สวัสดีครับ
ผมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สาขาวิศวกรรมโยธา วันนี้จะมานำเสนอ การทดสอบแรงดึงในเหล็กรูปพรรณครับ สมาชิกประกอบด้วยผมนายชินวัฒน์สุขมอินทร์
สวัสดีครับ นายพลังศรีลาพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ นายกิตสุริยะวรปิยะครับ
สวัสดีครับ นายแสงชัยฤทธิ์มนตรี
สวัสดีค่ะ นางสาวชุติกาเลียงสา
สวัสดีค่ะ นางสาวบรรวรรณชัย
สวัสดีค่ะ นางสาวอัญชลิกาลามาค่ะ
สวัสดีครับ นายพุทธวัฒน์ชัยพลุงครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวมาสนันท์ เติมวิริยะกุลค่ะ
และดิฉัน นางสาวนาตยารักษาสัตย์
วัตถุประสงค์ของการทดสอบนะครับ เพื่อศึกษาพฤติกรรมทางกล และคุณสมบัติทางกล ของเหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็นสำหรับโครงสร้างทั่วไป ภายใต้แรงดึง ซึ่งประกอบด้วย 1. ความเค้นที่ขีดจำกัดสัดส่วน 2. ความแข็งแรงดึงที่จุดคราก 3. ความแข็งแรงดึงสูงสุด 4. ความเค้นที่จุดแตกหัก 5. โมดูลัสยืดหยุ่น 6. โมดูลัสของการคืนตัว 7. เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงความยาว 8. เปอร์เซ็นต์พื้นที่หน้าตัดที่ลดลง 9. ลักษณะของการวิบัติ
มาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบ ASTM A615 ASTM A615M-95A มอก1228-2561 มอก2172 เล่ม 1 ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบ เหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็นสำหรับงานโครงสร้างทั่วไป ซึ่งในมาตรฐาน มอก1228-2561 จะเรียกว่า เหล็กโครงสร้าง หมายถึง เหล็กกล้ารีดร้อนที่ขึ้นรูปโดยไม่ใช้ความร้อนให้มีหน้าตัดต่างๆกัน ใช้ในงานโครงสร้างทั่วไป ทั้งเคลือบสีและไม่เคลือบสี เหล็กรูปพรรณขึ้นรูปเย็นนั้นเป็นการขึ้นรูปจากเหล็กแผ่นที่มีอุณหภูมิปกติ โดยการพับแผ่นเหล็กและเชื่อมให้กลายเป็นเหล็กฉาก เหล็กตัวซี เหล็กตัวแซด เหล็กรูปหมวก เหล็กกล่อง หรือเหล็กท่อกลม เป็นต้น ซึ่งการนำเหล็กแผ่นมาพับหรือม้วนนั้น จะต้องทำการเชื่อมเหล็กเข้าด้วยกัน และมีการตรวจสอบรอยเชื่อมให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
ตารางที่ 12.1 แบบและรูปภาคตัดของเหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็นสำหรับงานโครงสร้างทั่วไป มอก 1228-2561 ประกอบด้วย 1. เหล็กฉาก Right Angle แบ่งออกเป็นขาเท่ากัน Equal Leg และขาไม่เท่ากัน Unequal Leg 2 เหล็กรูปตัวซี Right Channel 3 เหล็กรูปตัวซีมีขอบ Left Channel Section 4 เหล็กรูปตัวแซด Right Z Section 5 เหล็กรูปตัวแซดมีขอบ Left Z Section และ 6 เหล็กรูปหมวก Hat Section
ส่วนประกอบเคมีเหล็กโครงสร้างตามมาตรฐาน มอก. 1228-2561 แบ่งตามส่วนประกอบทางเคมี และสมบัติทางกลเป็น 4 ชั้นคุณภาพ คือ SSCS 330 SSCS 400 SSCS 490 และ SSCS 540 เมื่อวิเคราะห์ส่วนประกอบทางเคมีแล้ว ให้เป็นไปตามตารางที่ 12.2 ส่วนการทดสอบให้ใช้วิธีวิเคราะห์ทางเคมีทั่วไปหรือวิธีอื่นที่ให้ผลเทียบเท่า
สมบัติทางกล ความเค้นคลาก หรือความเค้นพิสูจน์ ความต้านทานแรงดึง และความยืด ให้เป็นไปตามตารางที่ 12.3 การทดสอบให้ปฏิบัติตามมอก. 2172 เล่ม 1 โดยเตรียมชิ้นทดสอบตามแนวยาวของเหล็กโครงสร้าง และทำการทดสอบที่อุณหภูมิห้อง ระหว่าง 10-35 องศาเซลเซียส และการทดสอบภายใต้สภาวะควบคุมให้ทดสอบที่อุณหภูมิ 23 บวกลบ 5 องศาเซลเซียส โดยการทดสอบครั้งนี้ใช้ชั้นคุณภาพอยู่ที่ SSCS 400
อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ 1. ตาชั่ง Balance 2. ตลับเมตร Measuring Tape 3. เวอร์เนียร์ Vernier Caliper 4. มาตรวัดการยืดตัว Dial Gauge 5. เครื่องทดสอบครอบจักรวาล Universal Testing Machine หรือ UTM การเตรียมตัวอย่าง 1. รูปร่างและมิติของชิ้นทดสอบอาจขึ้นอยู่กับรูปร่างและมิติของผลิตภัณฑ์ที่นำมาทดสอบ โดยปกติชิ้นทดสอบจะได้จากการตัดแต่งตัวอย่างจากผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงานดัดขึ้นรูป แต่ต้องหลีกเลี่ยงการดัดตรงชิ้นทดสอบเท่าที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามหากจำเป็น ให้กระทำด้วยวิธีการที่อาจส่งผลต่อสมบัติทางกลของชิ้นทดสอบน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 2. ชิ้นทดสอบอาจได้จากผลิตภัณฑ์ที่มีภาคตัดขวางคงที่ เช่น รูปพรรณ ท่อน ลวด และอื่นๆ โดยไม่ตัดแต่งก็ได้ แต่ต้องมีความยาวระหว่างชุดหัวจับอย่างเพียงพอ 3. การทดสอบตัวอย่างแต่ละชุด ให้ใช้ชิ้นทดสอบทั้งหมด 3 ชิ้น 4. ความยาวพิกัด Gauge Length ตามตารางที่ 12.3 ส่วนความยาวระหว่างชุดหัวจับจะต้องมีความยาวมากกว่าความยาว Gauge Length อย่างน้อย 5 มิลลิเมตร
ขั้นตอนการทดสอบ 1. วัดขนาดความยาวให้ละเอียดถึง 0.01 เซนติเมตร และชั่งน้ำหนักของวัสดุตัวอย่าง พร้อมบันทึก 2. วัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของชิ้นตัวอย่าง โดยใช้เวอร์เนียร์วัดขนาดที่ปรากฏจริง 3 จุดเพื่อหาค่าเฉลี่ย 3. วัดความยาวพิกัด เกจเลงค์ แล้วใช้เหล็กส่งตอกทำเครื่องหมายไว้ 4. ติดตั้งเหล็กเข้ากับเครื่อง Universal Testing Machine แล้วเดินเครื่องปล่อยโหลดโดยกำหนดให้ไม่เกิน 80 กิโลต่อตารางเซนติเมตรต่อวินาที อ่านค่าแรงไม่น้อยกว่า 15 ค่า จนถึงจุดครากและทุกๆ 1 มิลของการยืดตัวหลังจากนั้นจนกระทั่งเหล็กขาดจากกันอย่างสม่ำเสมอ 5. บันทึกค่าแรงดึงสูงสุดและบันทึกลักษณะการเสียหาย 6. นำตัวอย่างที่ขาดจากกันมาวางต่อให้แนบสนิทแล้วทำการวัดระยะของเหล็กในช่วงเกจเลงค์ใหม่ และวัดขนาดพื้นที่หน้าตัดของเหล็กบริเวณคอคอด 7. เขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้น ความเครียด
การรายงานผลการทดสอบ 1. ความเค้นที่ขีดจำกัดสัดส่วน 2. ความแข็งแรงดึงที่จุดคราก 3. ความแข็งแรงดึงสูงสุด 4. ความเค้นที่จุดแตกหัก 5. โมดูลัสยืดหยุ่น 6. โมดูลัสของการคืนตัวได้ 7. เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงความยาว 8. พื้นที่หน้าตัดที่ลดลง 9. ลักษณะของการวิบัติ
สูตรที่ใช้ในการคำนวณมีทั้งหมด 8 สูตร ดังนี้ค่ะ นำค่าที่อ่านจากเครื่องทดสอบมาบันทึกในตารางค่ะ นำค่าในตารางที่บันทึกไว้มาพลอตกราฟค่ะ จากนั้นให้นำค่าที่ได้จากการทดสอบและค่าที่ได้จากกราฟไปแทนค่าในสูตรเพื่อคำนวณต่อไปค่ะ
การคำนวณมีดังนี้ 1. ความเค้นที่ขีดจำกัดสัดส่วน เท่ากับ 5,548.85 ksc 2. ความแข็งแรงที่จุดคราก เท่ากับ 5,672.25 ksc 3. ความแข็งแรงสูงสุด เท่ากับ 6,832.45 ksc 4. ความเค้นที่จุดแตกหัก เท่ากับ 5,184.04 ksc 5. มอดูลัสยืดหยุ่น เท่ากับ 184,961.67 ksc 6. มอดูลัสของการคืนตัวได้ เท่ากับ 83.23 ksc 7. เปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงความยาว เท่ากับ 30% 8. เปอร์เซ็นต์พื้นที่หน้าตัดที่ลดลง เท่ากับ 18.42%
และนำค่าที่คำนวณได้ไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานมอก 2172 เล่ม 1 ที่ชั้นคุณภาพ SSCS 400 พบว่าค่าทุกค่าที่เราคำนวณได้นั้นผ่านมาตรฐาน จึงสรุปได้ว่าเหล็กรูปพรรณที่นำมาทดสอบนี้ผ่านมาตรฐานค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ